ดีคณะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาออกหมาย ตีเหยื่อปลอมปลาช่อนครับ ตีเหยื่อปลอมปลาช่อนข้างทางครับ วันนี้ ก็เป็นหมายทางรถไฟที่เขาลอกใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ ผมจะไล่ตีไปเรื่อยๆครับ เพราะน้ำมันเริ่มใสขึ้นครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าครับ มันก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์โดนบ้างครับ เพราะว่าช่วงที่กลางวันช่วงก่อนหน้านั้นก็จะมี พวกนักตกปลาหลายๆท่านครับเข้ามาตกกันเยอะครับ มันก็จะเคี่ยวครับปลามันก็จะไม่ค่อยจะกินเหยื่อ ผมก็เดี๋ยวลองดูครับเผื่อจะมีแต้มครับ วันนี้ผมก็ออกมาสักประมาณ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ ผมก็เดี๋ยวลองติดตามชมกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับโอเคครับ มีแต้มตีช่องนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้ ตบเหยื่อครับ ยังไม่โดนครับ ไม่แน่ ไหลมาถึงนี่ครับแต่ไม่ยอมกัดครับผม มีอาการครับมีอาการ นี่ครับจะยกอยู่แล้วครับ มากัดอยู่ใกล้ๆครับจะยกอยู่แล้วครับ กระโดดงับเหยื่อ จ้ะ เป็นอย่างนี้เหรอ โดน โดนครับ เดียว นี่ครับ โอ้ปลาช่อนครับผม นี่ครับ ไม้เดียวเลยครับ ผมตีปุ๊บกินเลยครับนี่ครับสายสวยครับ โอเคครับ ช่อนผมใช้กบยางจิ๋วครับกบยางตัวนี้ผม ผลิตขึ้นมาเองครับผมทำขึ้นมาเองครับตัวนี้ครับ กบยางจิ๋วครับตัวเล็กติดเดียวครับเท่านิ้วชี้ครับ นี่ครับเป็นปลาช่อนครับ นี่ครับ ไซส์สวยครับ ประมาณไซส์ประมาณ สามสี่ ขีด ถึงครึ่งโลได้ครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับ วันนี้ก็ มีกัดอยู่หลายตัวอยู่ครับ แต่ ไม่ค่อยมันไม่ติดครับไม่ได้ครับมีได้อยู่ตัวครับ ผมมาตีไม้เดียวในหนองเตียนไม่รู้มันจะกัดครับตีปุ๊บกัดเลยครับ ก็ได้ตัวครับถือว่ามีแต้มไม่พลาดครับเป็นกบตัวเล็กเนี่ยครับที่ผมตีครับ กบเล็กนิดเดียวครับตัวแค่นี้ครับ นี่ครับตัวเล็กที่เท่านิ้วเองครับกัดทีเดียวอยู่เลยครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับ